สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวรักไร้เสียงให้ชมนะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่บล็อกที่ 3 แล้วนะสำหรับตัว รักไร้เสียงนะครับ art รู้สึกจะเป็นของเล่ม1แล้วก็ น่าจะเป็นของในเล่มเหมือนกันนะครับ ราคาบล็อกอยู่ที่ อ๋อไม่มีราคาบอกตรงนี้ อันนี้จะเป็นเจ็บเล่มจบนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 1,500 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด 1,400 1,500 ประมาณนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่ายังหาได้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง รีวิวบล็อกกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อาจจะต้องปาณีตในการแกะนิดนึง ตัวกระดาษซีลมันเป็นกระดาษ ตัวพลาสติกที่ซีลมันเป็นพลาสติกแบบ เหมือนหนังสือครับที่ห่อหนังสือมันก็เลยอาจจะยุ่ยหน่อยจะไม่เหมือนของเนชั่นนะครับ เวลากรีดเวลาอะไรก็อาจจะต้องระวังนิดนึง ไม่กรีดละแกะเลยแล้วกัน <laughs> อ่ะกระชากออกเลย มันด้วยความที่มันยุ่ยมันเลยแกะยากใช้คัตเตอร์กรีดยากนะครับ เอ้ย เหนียวมาก ตัวพลาสติก เสียดาย ขาดละ ยังไงดีอะแกะขาดไปแล้วว่า หรือแกะไปเลยดี แกะไปเลยแล้วกัน เห็นแล้วขาดตาแล้วพลาสติกขาด โอเค เนี่ยก็เวลาเราจะแกะนะครับพลาสติกก็เล่นตลก จะดึงกระชากออกปุ๊บกลายเป็นว่าอ่ะ สวยงามแหละประมาณนี้แหละ โอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่านอกจากตัวบล็อกและหนังสือมันมีอะไรแถมเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ เหมือนจะมีซ่อนอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวค่อยดูว่าคืออะไรให้ดูบล็อกก่อนข้างในทำเป็นลวดลายด้วยนะครับ เฮ้ยตรงนี้ผมเห็นเหมือนเป็นรอยที่แบบ เหมือนรูปมันประติดประต่อไม่ได้ดีนะครับ เห็นปะมันจะมีตรงนี้ พื้นที่ว่างของตัวกระดาษอยู่นะครับ แต่ก็มองข้ามได้ครับไม่เป็นไร ข้างในปั๊มนูนด้วยนะครับ สวยถือว่าทำบล็อกมาได้สวยเลยครับ ข้างหลังก็ จะมี ความเป็นสะท้อนแสงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เราแถมเนี่ยได้เป็นอะไรนะครับ อ๋อ ได้เป็นเหมือนแผ่นภาพเล็กๆนะครับ ขอดูก่อน เป็นกระดาษแข็งนะครับ แต่มี layer ความนูนนะครับ เป็นเหมือนโปสการ์ด แต่ดีกว่าทั่วไปตรงที่ว่า ตัว glitter ตัวนี้เขาทำมาแบบปั๊มนูนอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราอย่างนี้แล้วกัน ได้ทั้งหมด 1 2 3 4 ลาย 5 6 7 อันนะครับ ตามหน้าเลยนะครับ เอ้ย ตามหนังสือเลย โอเค ถือว่าคุ้มกับราคาอยู่นะครับ ก็จะเก็บอันนี้เลย ถ้าเป็นเวอร์ชัน1 กับเวอร์ชัน2 ที่ผมเคยเก็บเมื่อก่อนอ่ะ มันจะได้เป็นตัว โปสการ์ดพร้อมลายเซ็นนะครับ แต่เวอร์ชันนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเล่มจบ ราคาจะไปอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ก็คือเล่มละ125 ตัวโปสการ์ดก็คือตามหน้าปกเลยนะครับ เล่ม6 แล้วก็สุดท้ายเล่ม1นะครับ เรื่องนี้ผมเคยดูอนิเมะแล้วผมก็รู้สึกมัน เฉยๆค่อนไปทางที่ไม่ชอบนะครับ ก็เลย ขายทิ้งหมดเลยตอนนั้น แต่มีคนบอกว่าตัวมังงะครับ มันจะต่างจากอนิเมะ ก็เลยซื้อกลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อจะลองอ่านดูว่าเราชอบหรือเปล่านะครับ รอบที่แล้วเรามีอคติเราก็คือขายทิ้งเลย แต่ตอนที่เราเปิดดูหนังสือมันก็มีความที่แตกต่างจาก อนิเมะอยู่พอสมควรนะครับ เหมือนถ้าเป็นในอนิเมะเราเข้าใจได้ว่ามันมีเวลาจำกัดแค่ประมาณ2ชั่วโมง มันก็เลยต้องรวบรัดตอนเพื่อให้ เข้าใจเนื้อหาง่ายขึ้นนะครับ แต่ในหนังสือเนี่ยมันจะมีทั้งหมด7เล่ม คิดว่ามันน่าจะแต่งเติมทำให้มันดูแบบ น่าอ่าน เป็นในมังงะเนี่ยยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ แต่มีแต่เสียงบอกว่ามังงะดีกว่าอนิเมะนะครับ ก็เลยซื้อกลับมาอ่านอีกรอบหนึ่งดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราแกะให้ดูเล่มแรกนะครับ ว่าลายเส้นเป็นยังไงเนาะ แล้วก็การพิมพ์เป็นไงนะครับ เผื่อใครสนใจจะซื้อจะได้รู้ว่าเอ้ย ลายเส้นเนี่ยมันเหมาะแล้วน่าอ่านหรือเปล่านะครับ ข้างในเหมือนข้างนอกเลยนะครับ แต่ ลงหมึก ความรู้สึกหมึกที่ลงตรงนี้ครับ ภาพตรงนี้เหมือน ก๊อปมาจากในอนิเมะเลยเนาะ เหมือนไม่ใช่หมึกเหมือนภาพปริ้นเลย โอเค อันนี้เป็นลายเส้นนะครับ ถือว่าดีอยู่นะครับลายเส้น ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว น่าจะลองอ่านดูแหละว่าชอบไหมนะครับ ลายเส้นก็ถือพอใช้ได้ ประมาณหนึ่ง โอเค คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรรีวิวให้มากมายนะครับ อาจจะ คร่าวๆประมาณนี้ เผื่อใครกำลัง สนใจตัวบล็อกรักไร้เสียงแล้วคิดว่าจะซื้อเก็บดีไหม ส่วนตัวคิดว่าซื้อเก็บดีกว่าครับ เพราะว่า คงไม่พิมพ์อีกแล้วมั้ง แต่ก็เอาแน่นอนไม่ได้นะครับ เพราะอันนี้ก็เป็นบล็อกที่3แล้วนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์เวอร์ชั่นที่ไม่มีสันราคาปกบวกกับ ราคาก็ไม่ได้แรงมากครับ อยู่ประมาณพันต้นๆ ถ้าใครสนใจก็ลองหาดูได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ดูลายเส้นแล้วรู้สึกกันยังไงก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าน่าสะสมหรือเปล่าหรือคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีมังงะหรือมีเรื่องอะไรเข้ามาใหม่ก็จะมาแกะรีวิวให้ชม ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ